สวัสดีครับทุกท่าน ผมตัวแทนฝ่ายขายบริษัท Maruka Machinery Thailand วันนี้เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแชร์ความสำเร็จล่าสุดของเรา ในการส่งมอบเครื่องจักรปั๊มขึ้นรูปชิ้นงานอัตโนมัติ รุ่นโมเดล E4T 3,500 ตัน ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในเขตภูมิภาค ASEAN โปรเจกต์ในครั้งนี้เป็นการติดตั้งเครื่องจักรที่ใช้ระยะเวลาถึง 4 เดือน จากผู้ผลิตเครื่องจักรและจากบริษัท KANTO ENGINEERING ผู้รับผิดชอบในงานติดตั้งเครื่องจักร และทางมารุก้าเองก็ได้ให้ทางมารุก้า Service Advisor Engineering เข้าร่วม support ตลอดระยะเวลาการติดตั้ง
ก่อนการติดตั้ง เรามีการประชุมวางแผนร่วมกับบริษัทผู้ผลิต บริษัทลูกค้า และทีมงานทุกฝ่าย เรามีทีมงานในการนำเข้าเครื่องจักร เราจะมีการสำรวจเส้นทางการลำเลียงจากท่าเรือแหลมฉบังไปยังบริษัทลูกค้า และมีการวิเคราะห์ความเสี่ยง รวมถึงทีมงานของเราที่มีประสบการณ์กว่า 25 ปีในการติดตั้งเครื่องจักร ขั้นตอนการติดตั้งเริ่มจากการติดตั้งแผ่น base plate ประกอบชุด base และก็อุปกรณ์ในบ่อเครื่อง จากนั้นเราจะประกอบชุด tie rod upright และสไลด์ ขั้นตอนต่อมาคือการประกอบชุดหัวบน ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดเพลาขับ เฟือง และอื่นๆ หลังจากนั้นเราจะทำการยกชุดหัวบนที่มีน้ำหนักประมาณ 325 ตัน ไปวางบน upright โดยในการยกติดตั้ง เราใช้ตัวช่วยยก gantry crane มีขนาดกำลังยก 800 ตัน หลังจากประกอบชิ้นส่วนเครื่องปั๊มและเครื่องส่งแผ่นเหล็กอัตโนมัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการปรับค่าต่างๆของเครื่องจักรร่วมกับผู้เชี่ยวชาญของผู้ผลิตเพื่อให้ได้ค่าตามที่ลูกค้าต้องการ และทดสอบระบบเครื่องจักรและระบบความปลอดภัย เพื่อให้เครื่องจักรมีความพร้อมในการผลิตชิ้นงาน